เราไม่ปัดเพชรนะป้าติ๋มหมูป่านะ
ค่ะ
เพราะเราได้ทำคลิปปัดเพชรหมูป่าในลงไป บ่อยแล้วในปีที่แล้วแล้วมานะ
ค่ะ จ่ายค่ะ
เรามาแกงแบบนี้มั้ง
ค่ะ ค่ะ
เล่ที่ ไหว ร้อยไม้
<laughs> ร่อยอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแกงหมูป่านะคะใส่หัวข้าตะคิดหนึ่งใส่เวลาตะคิดหนึ่งถึงใส่หัวตีนิดหนึ่งกันนะคะ
ให้คลุกคลิกคลุกคลิก
จ่ายค่ะ
นะ
ค่ะ
หมูป่าแต่แต่
ค่ะ
ควันนะป้าติ๋ม ทารอนเปรบเปลวป้าติ๋ม
ใส่น้ำค่ะ อย่าใส่หมากก่อนนะคะ เราว่า พัดเครื่องแกงกับเคยก่อนนะคะลงไปพัดกับก่อนค่ะ
วันนี้เราไม่ได้กะทิไอ้หมากนะ
ค่ะใส่นิดหนึ่งพอค่ะ
แต่เราใส่แต่หัวตีนะป้าติ๋มนะ
ค่ะ เราพัดเครื่องแกงกับเคยให้หอมก่อนนะคะ
เมนูวันนี้ก็
แกงหมูป่าค่ะ
หรือ หมูไม่มีบัตรประชาชน เราใส่หัวกะทินะวันนี้นะ
ค่ะใส่หัวตีค่ะ ใส่หมูค่ะ ใส่หมูป่าลงไปพัดเลยนะคะ พัดให้หอมก่อนนะคะ
ระวังถาหมูป่าคมนะป้าติ๋ม จนระวังหมูโดดก้าวป่าป้าติ๋มเออ
โดดจริงนะคะเดี๋ยว เราพัดให้หอมก่อนนะคะ เติมน้ำอีกทีค่ะ
เผื่อไอ้หมูสุก
ให้หมูสุกต่อเดี๋ยวเราก็ใส่หัวข้าเลยค่ะ ตัวให้หมูกับหัวข้าทุกพร้อมๆกันเลยค่ะ
หัวข้าจะได้นิ่มนวลนะ
จ่ายค่ะ
ให้อายนะ
หายไม่ยุ่งยากค่ะ เราก็จะจุ่มน้ำสักนิดนะคะ
แล้วก็ตั้งให้จน
จนเนื้อหมูสุกค่ะ
สุก เปื่อยเรียบร้อยนะป้าติ๋มนะ
ค่ะเตรียมตัวปรุงรสก่อนนะคะต่อเดี๋ยวอืม ได้อ้อมดีเนาะ อ้อมน่ากินมากเลย
ปรุงรสเลยป้าติ๋ม
ค่ะปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่เป็นว่านตะกิดนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะใส่น้ำปลาค่ะ เราใส่น้ำปลามึกนะคะอ้อมพี่น้องเออ สาวข้าวร้อยพี่น้องเออ อืม เดี๋ยว ชิมเลยก่อนนะคะ ได้อ้อมน่ากินพี่น้อง
แกงหมูป่า
ใช่ค่ะ
หมูเตือน
หมูเทือนก็ได้หมูป่าก็ได้ค่ะ
หรือหมูไม่มีบัตรประชาชน
พวก มันค่ะ
ของป้าติ๋ม
ค่ะ
แกกินได้แล้ว ถ้าเดี๋ยวนะอย่านะ เราไม่ปัดเพชรนะป้าติ๋มหมูป่านะเพราะเราได้ทำคลิปปัดเพชรหมูป่าในลงไป
ค่ะ
บ่อยแล้วในปีที่แล้วแล้วมานะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เรามาแกงแบบนี้มั้ง
ค่ะ
เล่ที่ ไหว ร้อยไม้
<laughs> ร้อยอยู่แล้วค่ะรับประกันได้ว่าร้อยพันเปอร์เซ็นต์
ฝีมือป้าติ๋มร้อยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
ว่าแล้วตาคลองนี่แหละคนไม่พิษอยู่แล้ว นะ นี่แหละก็ว่าแล้วสนี่ปลายจวัก
โอ้
สามีรักจนตาย ต่อไปทำเปลือต่อป้าติ๋ม
ใช้หัวตีค่ะเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเราใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อยแล้วค่ะใช้หัวตีค่ะ อืม
ที่เราในนากินนัด
น่ากินพี่น้องเอ้ย
แกงหมูป่า
อืม อยู่น่ากินพี่น้องเอ้ยอืม ใช่อ้อมพี่น้องเอ้ย
ให้เดือดสักทีก่อนนะป้าติ๋มนะต่อเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยใส่
ใบกูดครับ
ไอ้ ใบราตะกิดนะ
ใช่ค่ะ ไอ้อ้อมน่ากินมากเลยพี่น้องเอ้ยมาจ้ากดข้าวกดข้าว อืมโอ้ยเราใส่ใบกูดก่อนนะคะ ใส่ใบกูดค่ะ
ต่อเดี๋ยวพอเราตั้งน้ำมันก็เองก็เลยป้าติ๋มนะ
จ่ายค่ะ อืม
เราเอ้ย
อ้อมน่ากินมากเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวใส่ใบราค่ะ เพิ่มความหอมไปเลยพี่น้อง
อย่าให้ทราบ
จ่ายค่ะอืมน่ากินมากเลยพี่น้อง กดข้าวได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ
ใส่ ใส่แต่ป้าติ๋ม
ใส่ใบราเลยนะคะ
มันจะไม่ทราบ ปัดเป็ดเราตำหมากเลยนะเราตำแบบนี้มั้งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ว่าพี่น้อง อืมน่ากินมากเลยพี่น้อง หอมขาด ใส่เบราอีกหนึ่งใส่หัวข้าอีกหนึ่งพี่น้องอืม เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต่อเดียวน้ำก็เองลงเลยนะ
ค่ะ
ปล่อยไปเป็นเนี่ย นะป้าติ๋มนะ
ค่ะ
ไอ้เองอิด ก็จบแล้วเนี่ยนะป้าติ๋มนะ
ค่ะควักข้องกันนะคะปลาตุ้มควักกันค่ะควักเครื่องแกงส้มเครื่องแกงสี ปลาดุกราปลาว่านปลาตุกังแห้งนางหมูนะคะเคยแกงเคยน้ำพริก ปรุงปลาดีปรุงปลาช้อนมีนะคะ แต่คาดไม่ได้เคยปลาค่ะร้อยมากเลยพี่น้องเออสนใจตัวไหนทักมาได้เลยนะคะ
ต่างเช็ด
ค่ะค่ะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่ตอน
ได้ห้อมหมักเลยห้อมห้อมห้อม
ตอนนี้ไอ้ชอบน้ำบนไหนก็ตอน
เร็วเต้นะ
แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แย่น้ำเองเลยตอนคอยไปเคี้ยวนะ
ค่ะ
เราไปกันก่อนนะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
พี่น้องเออ
ค่ะเปลี่ยนตัวเลยนะคะกดเก้าเลยกดเก้าค่ะเดี๋ยวต้องไปให้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เคี่ยวเองนิดก่อนปะติมนะ
ค่ะ
ให้มันนัวอยู่ในตา
ไปว่าหมักเลยเนาะ
ปล่อยไปปันเนี้ยปะติม
ค่ะ
ไว้ทำคลิปกินกันแล้ว
บ๊ายบาย มาพี่น้องกินข้าวปลาติม เอ้วันนี้เราแกงหมูป่านะคะมาแต่พี่น้อง อืม ใส่เวลานิดนึง ใส่หัวข้านิดนึงพี่น้อง อืม ได้จังเลย มาแต่พี่น้องมาเร็ว บอกแกงน้ำ แห้งๆพี่น้อง ร่อยมาก อืม มาแต่พี่น้อง
ร้อยไม้อะตกลง
ด้วย
แกงหมูไม่มีบัตรประชาชน หมูเถื่อน
ร่อยมากเลยพี่น้อง
โนน่าเจ้าตอนเลิกแกงก่อนนะมากินข้าวก่อนมา
มาแต่ไปเจ้า มากินในปลาติ้มมาเร็ว
เดี๋ยวก็ไปเล่นต่อต่อเดียว
ฉันนำไปรู้จากห้อง ยกอ่ะ
เอาแต่ปฏิเมอป่านนี้ มีเองเลยหนังเล่นแข่งกันไล่ไม่จะมีเองมีได้เองเลย ห่านว่างก็หนังเล่นแข่งกันไรก็ลาเรื่องของเขาความทุกข์เขา นะปฏิมนะ
ค่ะ
เราชวนเขากินข้าวเราไม่ได้ว่าอะไรเขามาตา พี่น้อง
คือก็หนังเหนื่อยหนังเหนื่อยเหนื่อยพอดีกินข้าวนะ
เลิกเก่งคน ปักเตียงนะ
ร้อยไปน้องร้อย อืม
แต่ที่ในหนังเล่นเล่นแกงอยู่มั่งตรงกับตีตากล้องปูดก็ช่วยคอมเมนต์มั่งพี่น้องเออว่าเออเดี๋ยวทีนี้เล่นเด้ นะป้าติม
ก็
เพื่อที่ไหนได้ไปจับ
ยกยกยก ตากล้องยกนะพี่น้อง ลุกลุกกันพี่น้องนะ ที่เขาเล่น เล่นเจ็ดเล็บตัวเดียว มากินข้าวกับปลาติ้มนะ แกงกัวหมูเตือน ใส่สีหน่อยน้อยพี่น้องร้อยค่ะ
เปื่อยดีเลยไหมป้าติม
เบื่อเชื่อ
เราชิมเล่นะแกงเท็ดนะ
จิ้มจิ้ม
ชิมจักปุง
นี่เราจิ้มก่อนนะ
นี่ต้องมีน้ำชุบกัน
ร้อย
ทำไมตันนะใต้คลิปมันมันใช้เวลาปะติมนะ
ใช่ค่ะ นี่นอลูกหนึ่งหัวมันพี่น้องร้อย มาจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่มาก็เดี๋ยวเดี๋ยวบัดเต็มตักแกงส่งไปให้นะ ส่งถ้วยได้เลย ได้มากเลย
ร่อยมาก
พี่น้อง
ทราบไหมป้าติ๋ม
ไม่ค่ะร้อยบาท เปลี่ยนคนนู้นก็ไม่มากคนนี้ก็ไม่มาก หมดจานเลยไปเนาะ อืม พูดไปพูดมา หมดจานเลย กลับมาติมควักข้องกันนะคะ ควักเครื่องแกงส้มเครื่องแกงตี ปลาดุกราปลาป้านปลาตุกังเองนางหมูนะคะปรุงปลาดีปรุงปลาโจรเคยแกงเคยน้ำพริก แต่คาดไม่ได้อะ เคยปลานะคะ พี่น้องสนใจตัวไหนทักมาได้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามมาเต็มด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ